ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว อากาศก็ดี โต๊ะเก้าอี้ที่ อยู่ข้างล่างก็นำมาทำความสะอาดแล้วก็ได้ตากแดด นะ ที่เหลืออีก ก็มี พวกเราใครว่างร่วมด้วยช่วยกันนะเจริญพร สภาพน้ำท่วมในวันนี้ เคนเลอร์ของวัดเรา เสียดายถ้าเขาไม่เตือน ที่มันน่ากลัวจนเกินไปเราก็จะได้ดูดน้ำทั้งคืน แต่ตอนนี้เราก็เลยคิดว่า ทำไปก็ไม่น่าจะมีผลก็เลยเลิกดูดเมื่อคืนนี้ ถ้าได้ดูดตลอดสงสัยป่านนี้หมดแล้ว เฮลิคอปเตอร์บินทั้งวันเลย เพราะว่ามันอันตราย บินสำหรับช่วยเหลือคน
Zu entfernen. Die betroffenen Straßen und auch die Straßen in diesem Gebiet sind unbedingt freizuhalten.
เปิดสัญญาณเตือน
Dies betrifft folgende Bereiche Straßen: Baugebiet Ermle 3 und 4, Steigstraße, Krautgartenweg, Jakob-Reichert-Straße, Pfaffenbogen, an der Papierfabrik, Tannenweg, Erlenweg, Herrenwörther Straße, an der Mindel. Außerdem wird weiterhin gebeten, die betroffenen Gebiete zu umfahren und sich von überfluteten Bereichen fernzuhalten. Sofern evakuierte Gebäude von den Einsatzkräften noch nicht freigegeben wurden, dürfen diese nicht betreten werden.
เป็นสะพานไม้ข้างๆวัด ได้เห็นว่า กระแสน้ำแรงขนาดไหน ท่วมหมดเลย ส่วนฝั่งนี้ก็ เป็นอีก ด้านหนึ่ง บ้านที่อยู่ท้ายน้ำไม่ต้องห่วงเลย เรียกว่าท่วม เหมือนกันหมด ดีที่มีแสงแดด แล้วก็ฝน เริ่มหยุดแต่ก็บอกว่าคืนนี้ก็จะ มีอีกว่างั้น อันนี้ดูสภาพที่มันไหลทะลักเข้าไปในบ้านโยม ใครมีรถไถใครมีรถ ลากรถพ่วงก็เอามา ดันน้ำเอาไว้เพราะว่าความแรงของน้ำ แรงมาก ไม่รู้เฮลิคอปเตอร์เป็นยังไงมัน บินแล้วจอดอยู่เฉยๆมันไม่ ขยับไปไหนเลย หรือเขาจะหย่อนอะไรลงมาช่วยคนหรือเปล่า
มันต้องเจออะไรนั่นแหละ
เจอ เนาะ
ค่ะ
โอ้เก็บของเกือบหมดแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไม่ไปแล้วอ๋อกำลังไป
ว่า ใครเห็นน้ำส้มร้อยแล้ว เราของได้เลยเห็นเลยนี่ เดี๋ยว เห็นอยู่
ต้อง หรือว่าน้ำ เห็นว่ามีนักแล้วเนี่ยนะ
บริเวณทุ่งนา ข้างแม่น้ำตรงที่เรา <coughs> ปล่อยปลา ในวันศาสตร์ไทยทุกๆปี น้ำก็ยังคงแรง ความเสียหายของ โรงงาน BWF มากเลย คือพนักงานที่เข้ามาทำงานต้องขับรถกลับหมด เพราะว่า น่าจะน้ำท่วมในโรงงาน เมื่อวานนี้ท่วมเต็มเลยตรงดับเพลิง Offingen แต่ตอนนี้น้ำลงไปเยอะแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรน่าจะรอดพ้นไป ด้วยดี น้ำในแม่น้ำก็ยัง แรงเหมือนเดิม ตอนนี้ป้องกัน 100% ของที่อยู่ใต้อาสน์สงฆ์ เอาขึ้นบนอาสน์สงฆ์หมด ไม่พ้นให้มันรู้ไป เครื่องก็ช่วยคนก็ทำ เราจะต้องชนะ
มันไปอุดอันเครื่องเขาไม่ทัน
อ๋อไปอุดตรงที่
มันไปอุดเครื่องเราไปนี่
ไดโวเขา
มันบ่ดูดไหม
อ่า
เลยว่าเอ้า บ่ได้บ่ได้
เปมั้ย
โยมดัดแปลงได้นั่น
เหรอ ดีดีดี ทหาร
เคยเป็นทหาร
เครื่องใหญ่มาแล้ว สูบต่อมา ทางด้านนี้ เป็นตอนนี้เป็นท่อใหญ่ เพื่อลงตรงนี้ เพิ่มเติมเสริมตรงนี้เป็นท่อเล็ก มาอีกแล้ว เพราะว่าคนสูญหายไปมันยังหาไม่เจอ ตำรวจเขาก็ต้องตามหามา
ถ้าอีพออีแม่
ฟ้าหลังฝน ความสดใสย่อมมีเสมอ หลังฝนผ่านไปมีลุงกินน้ำด้วย อนุโมทนาสาธุ